เราอยู่ในเกมมือถือปลูกผักทำฟาร์มนะครับ แนว Stardew Valley เนาะ อันนี้จะเป็นกระเป๋านะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือน skill อาชีพเนาะ มีตกปลานะครับ มีต่อสู้ ขุดเหมือง แล้วก็ตัดไม้ อันนี้เป็น quest แล้วก็นี่เป็น เอ็น พี ซี นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นปรับแต่งตัวละครนะครับ สร้างตัวละครของเรามีเพศหญิงแล้วก็เพศชายนะ เอาเป็นเสื้อเสื้อเขียว แล้วก็กางเกงเหลือง เออรองเท้าแดง ตั้งชื่อนะครับ อันนี้เป็นเรื่องราวก่อนที่เราจะไปทำฟาร์มนะครับ ก็คือตอนนี้ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองหลวงนะครับ ทำงานออฟฟิศ นี่เป็นบอสนะครับหัวหน้าเรา ดู quest ได้นะว่าต้องไปที่ไหน เดี๋ยวเราต้องไปห้องของหัวหน้านะครับ สุดท้ายเราก็โดนไล่ออกนะครับ เราต้องสร้างเต็นท์แล้วก็ สร้างถุงนอนนะครับ สร้างกองไฟแล้วก็หา หาไม้มาก่อกองไฟนี่ไงไม่ใช่เหรอเออมีครบแล้วนี่ อ๋อมันเป็นของให้เราเก็บนะครับอันนี้ก็มาวางอีกทีนึง ตัว A คือวางนะครับ อันนี้คืออะไรนะ อ๋อถุงนอนถุงนอนถุงนอนต้องอยู่ในเต็นท์หรือเปล่า แล้วก็ กองไฟ ไว้ตรงนี้ เผื่อเราจะตกปลาได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะตรงนี้ ถ้าจะเพิ่มให้กด X นะครับ เอาไปไหนต่อ ไม่มีภารกิจให้เราทำนะ หรือว่าต้องนอนก่อน ถ้าเราดูโฆษณาเนี่ยจะได้ พลังงานกับสุขภาพเต็มนะครับแต่ถ้าเรานอนปกติเราจะได้แค่เจ็ดสิบกับห้าสิบ ก็คือเกมนี้เราสามารถปิดเน็ตเล่นได้นะครับแต่ถ้าอยากได้ status เต็มเนี่ยเราต้องเปิดเน็ตดูโฆษณาเนาะ ใช้ไม้นะครับใช้ปลาแล้วก็ใช้เนื้อถ้าจะปรุงอาหารนะเดี๋ยวเราลองไปตามทางดู อ๋อมีคนมานะครับนายกเทศมนตรีนะ ให้เราไปคุยกับ เอ็น พี ซี นะครับกี่คนเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เดินมาไกลแล้วนะยังไม่เจอบ้านเลย คุยกับคนนี้เราได้ขวานมานะครับ ขวานทองแดงนะ ลองตัดเลยแล้วกัน ไปกันต่อ ในบ้านมีคนไหม คนนี้จะเป็นพวกร้านขายอาวุธนะครับ เราได้ pickaxe มาเอาไว้ทุบหิน ลองทุบดูก่อน เราต้องเลือกตรงนี้ใช่ไหม แต่ว่าเราจะต้องหา เอ็น พี ซี ที่ให้เบ็ดตกปลาเรานะครับ ทำไม อันนี้อะไรควรขโมงเลย คนนี้น่าจะเป็นนายกเทศมนตรีหรือเปล่า ไปไหน ไปไหน คุยก่อน คุยก่อน เป็นโรงงานธรรมชาติก็จริงนะ แต่ว่าปล่อยน้ำเสียลงแม่น้ำนะ ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ แต่ว่าปล่อยน้ำเสีย ตรงนั้นมี เดี๋ยว นี่นี่นี่คนหนึ่ง ตัวเกมมีเวลากับวันที่นะบอกอยู่มุมบน มุมบนขวานะ นี่น่าจะเป็นหมอนะครับใช่ไหมเดี๋ยวลองคุยดู เออใช่นะครับเราจีบ เอ็น พี ซี ได้ไหม ตัวเกมมีค่าความสัมพันธ์นะครับแต่ผมไม่รู้ว่าจีบ เอ็น พี ซี ได้หรือเปล่านะ แบบว่าจีบแล้วก็แต่งงานกันอะไรแบบเนี้ย ใครที่ชอบเกมแนวนี้นะครับลองโหลดมาเล่นกันได้เนาะตัวเกมมีเนื้อเรื่องนะครับให้เราเล่นยาวๆอยู่เหมือนกัน แล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้า